สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ตอนนี้พระท่านกำลังเดินทางมาแล้วนะครับ
แล้วคำอะไรดูโมก โอ้ย ยอดมือลูกทองเนอะ ถ้าลูกตะวัดคนนี้มือยอด อันนี้จับดูโมก นี่
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
คลิปใส่บาตรเช้านี้พี่น้อง <laughs> หลังจากห่างหายไปร่วม 2-3 วันนะครับ เพราะว่าไปเชียงคานจังหวัดเลยมา เพิ่งกลับมาถึง มาถึงก็เมื่อวาน <coughs> ฝนตกอย่างหนักนะฮะ แต่ระหว่างทางที่กลับมาจากเชียงคาน บึงกาฬ แล้วก็อุดร สกลนคร ผมกลับมาทาง ร้อยเอ็ดสารคามนะครับ ก็ฝนฟ้าตกตลอดทางนะพี่น้อง ตกพรึมพรำทั้งพรึมพรำทั้งหนักตลอดทางนะฮะมาถึงก็ เมื่อวานบ้านเราเนี่ยที่นี่ ตกตอนเย็นอย่างหนักมากระหน่ำอย่างแรงพี่น้อง <laughs> พระแม่โพธิ์ศพเริ่มล้มระเนระนาดแล้วนะข้าวสุกแล้วนะพี่น้อง ข้าวสุกแล้วแต่พอเจอพายุฝน ที่ตกเมื่อวานนะ ก็ เริ่มล้มติด พื้นดินนะครับ ก็นี่แหละธรรมชาติ ของฤดู เขาเรียกว่าปลายฝน ปลายฝน ฤดูฝนตอนท้ายก็จะมีพายุ พัดผ่านตกมา แบบนี้ทุกๆปีพี่น้องนะฮะสำหรับข้าวที่ล้มในส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวมะลิกข15หรือว่ามะลิเบา แต่ข้าวมะลิหนักเนี่ยก็จะประมาณเดือนพฤศจิกาธันวา ข้าวกข15หรือมะลิเบานี่ก็ โดยทั่วไปก็ประมาณปลายเดือนนี้พี่น้องเขาก็จะได้เก็บเกี่ยวกันนะพอบางส่วนเนี่ยพี่น้องเห็นไหม เริ่มสุกเริ่มเหลืองแล้วนะฮะ ปลาเยอะมาเมื่อวาน ปลากระโดดออกจากคลอง <laughs> กระโดดจากคลองไปตามพื้นดินนะหลายตัวเลยพี่น้อง ธรรมชาติแห่งท้องทุ่ง บ้านเรานะครับ วันนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่ไม่แน่ใจนะครับ กลางวันจะตกน้ำตกหนักแบบเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า เมื่อวานก็ ตกลงมาอย่าง บนหลังคาดังแรงมากนะฮะ มาท้องทุ่งบ้านเราคืนนะครับ ธรรมชาติอันแสน สงบนะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้นะฮะเต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชม กดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ